สวัสดีครับมาต่อกันในคลิปที่ หก นะครับ คิดว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็ การ follow up ครับ ต้อง follow up ยังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่าต้อง follow up อย่างน้อยเนี่ยทุกๆ หกถึงสิบสอง เดือนนะครับ ถามว่า follow up เนี่ยต้องดูอะไรบ้างครับ อย่างแรกดู efficacy ครับ ว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุมได้ดีไหมนะครับ การใช้ยาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คนถ้าเกิดประสิทธิภาพดีควรใช้ยาลดลงนะครับ หรือไม่ต้องใช้ยาเลยนะครับ มี adverse reaction หรือเปล่านะครับ compliance คนไข้เป็นยังไงครับ schedule เนี่ยโอเคไหม จะต้องปรับอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็พิจารณาว่าจะต้องปรับ schedule หรือว่า จะหยุดการทำ immunotherapy หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าในคนกลุ่มดังมีมี condition ดังต่อไปนี้เนี่ยอาจจะต้อง follow up บ่อยขึ้นครับ เช่นมี reaction นะครับ หรือว่าเปลี่ยนขวด หรือว่าเปลี่ยนล็อตของยานะครับ หรือว่ามี underlying allergic disease ที่เปลี่ยนไป เช่น อาจจะมี acute exacerbate ของ asthma ได้นะครับ change comorbid condition เช่นเขาอาจจะตั้งครรภ์ขึ้นมาระหว่างที่ maintenance dose ก็ต้อง follow up ถี่ขึ้นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าปกติเนี่ย clinical จะ improvement นะครับเอ่อค่อนข้างเร็วนะครับ หลังจากที่ถึง maintenance dose แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าหลังจาก หนึ่ง ปีนะครับ หลังจากถึง maintenance dose แล้วเนี่ย คนไข้ยังอาการไม่ดีขึ้นเนี่ย เราจะต้องมา evaluate นะครับ ว่ามีเหตุผลอะไรหรือเปล่าที่ทำให้คนไข้เนี่ย ได้ประสิทธิภาพของการทำ immunotherapy ที่ไม่ดีนะครับ สมมุติถ้ารีวิวแล้วเนี่ยไม่เจอเนี่ยเขาแนะนำว่าควรจะหยุดการทำ immunotherapy นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารู้ว่าสาเหตุสำคัญนะครับ ที่ทำให้ efficacy ของการทำ immunotherapy เนี่ยไม่ดีหรือไม่ได้ผล ถึงแม้จะทำถูกต้องตามวิธีที่เราพูดมาแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือว่าไม่สามารถที่จะ remove ไอตัว significant allergenic exposure ของคนไข้ได้นะครับ อันที่สองเนี่ยคนไข้ยัง exposure ต่อ allergen เนี่ยที่ขนาดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็คนไข้เนี่ยอาจจะ continue exposure ต่อพวก non allergic trigger ครับ เช่นพวกควันบุหรี่นะครับ หรือ การที่เรา ไม่สามารถ identify แล้วก็เอาตัว allergen ที่คนไข้เนี่ยแพ้เนี่ยมาทั้งหมด แล้วก็มาทำการฉีดให้คนไข้นะครับ หรืออันสุดท้ายครับ ก็คือว่าไม่สามารถที่จะให้โดสที่เพียงพอหรือเหมาะสมแก่คนไข้ในแอนติเจนแต่ละชนิดนั้นๆนะครับ แล้วก็อย่างนี้ก็คือว่าในการ follow up เนี่ยจะตัดสินใจยังไงว่าจะหยุดการทำ immunotherapy หรือเปล่า อันนี้เขาบอกว่าเป็นแต่ละบุคคลนะครับ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ก็เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงของอาการก่อนการทำ immunotherapy นะครับ แล้วก็การที่ทำ immunotherapy แล้วเนี่ยคนไข้มี benefit จากการทำเนี่ยที่ค่อนข้างโอเคไหมนะครับ แล้วก็ความไม่สะดวกสบายในการมาทำ immunotherapy เช่น บ้านอยู่ไกลมาก หรือว่าต้องย้ายบ้านหรือย้ายที่ทำงานเป็นต้นนะครับ แล้วก็ต้องอธิบายว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเกิด relapse กลับมาได้นะครับ เขามีการศึกษาว่าหลังจากที่หยุด immunotherapy แล้วเนี่ย พบว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ remission นี่คือหายขาดนะครับ แต่ว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลับมา relapse เป็นซ้ำได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ย มันไม่มี specific test นะครับ หรือว่า clinical marker นะครับ ในการ confirm ว่าเมื่อไหร่คนนี้เนี่ยจะเป็น remission คนนี้จะเป็น relapse นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็ต้อง advise คนไข้นะครับ ส่วน duration ในการให้ immunotherapy เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า clinical response ของคนไข้นะครับ แล้วก็คนไข้ prefer นะครับ ความรุนแรงของตัวโรค แล้วก็ มีประวัติ reaction จากการทำ immunotherapy หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นของ professor เดอแรมครับทำเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็เขาจะแบ่งเป็น สองกลุ่มครับ อันนี้ดูรูปนี้ก่อนนะครับ ก็กลุ่มสีเหลืองเนี่ยก็คือทำ immunotherapy นะครับ สีแดงก็คือ placebo อาการก็จะเยอะกว่านะครับ อันนี้เขาเริ่มทำในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ พอ follow up symptom score เนี่ย ในคน control เนี่ยอาอาการเนี่ยก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่ในกลุ่มที่ maintain ต่อไปเรื่อยคือสีฟ้าเนี่ยอาการลดลงนะครับ กลุ่มที่หยุดเนี่ยก็ลดลงเหมือนกันครับ สีแดงนะครับ follow up ไป ห้า ปีเนี่ยก็แทบไม่แตกต่างกันครับ อันนี้คือเป็นการทดลองหนึ่งที่เขาบอกว่าเเมื่อถึง maintenance dose เนี่ยแล้ว continue ไปสักประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ยสามารถหยุดได้นะครับ ผลไม่แตกต่างกับคนที่ maintenance ต่อ แต่ว่าบางวิจัยก็บอกว่าหลังจากหยุดแล้วเนี่ยมีบางส่วนที่อาจจะ relapse ได้ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องอธิบายคนไข้นะครับว่า มี risk ที่อาจจะเกิดจากการเกิดการ relapse ได้เมื่อการหยุดยานะครับ ถึงแม้บาง paper จะบอกว่ามันไม่แตกต่างกันก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือการ พัฒนา allergen extract นะครับ แล้วก็route ต่างๆ ในการให้เพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ในเอามาจากในมิดเดิลตันนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่ preparation ต่างๆ นะครับ พวก allergoid recombinant technology นะครับ toll-like receptor stimulation นะครับ ส่วน route ต่างๆ ก็มีตั้งแต่ intralymphatic นะครับ transcutaneous transmucosal ก็เช่นพวก oral intranasal แล้วก็ sublingual เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็น future immunotherapy ครับ อันนี้เอามาจากใน Berks นะครับ ก็คือตีพิมพ์ใน จากีนะครับผม ก็ ในอนาคตเนี่ย immunotherapy เนี่ย ก็route เนี่ยครับจะมีอะไรบ้าง จะแบ่งเป็น injection กับ non injection นะครับ non injection ก็ตั้งแต่ sublingual ครับ เราก็เริ่มเห็นแพร่หลายกันมาแล้วนะครับ oral ครับ nasal epicutaneous bronchial นะครับ ส่วน injection เนี่ย ก็มีหลายอันครับ ก็ไล่ตั้งแต่ sinus extract นะครับ อาจจะบวก omalizumab นะครับ หรืออาจจะเป็นพวก toll-like receptor ไนน์ agonist นะครับ อาจจะเป็น intralymphatic นะครับ หรือ iris นะครับ หรือเป็น modified extract นะครับ เช่นเป็นพวก allergoid นะครับ หรือว่าเป็นพวก molecular modification ต่างๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นในอนาคตต่อไป เออเราอาจจะต้องติดตามต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เอ่อ non injection route ของ immunotherapy ครับ อันนี้เขาบอกว่า เอฟ ดี เอ เนี่ยยังไม่ได้ approve นะครับ ก็ route เนี่ยมีหลายช่องทางเลยครับ ตั้งแต่ intranasal intrabronchial sublingual นะครับ oral intralymphatic แล้วก็ epicutaneous นะครับ จะมาพูดแต่ละตัวนะครับคร่าวๆนะครับ sublingual หรือว่า SLIT นะครับผม ก็เขาบอกว่า dust mite กับ pollen เนี่ยเอ่อ sublingual immunotherapy เนี่ยใช้อย่างแพร่หลายนะครับ เอ่อเขาบอกว่าใน randomized control trial เนี่ยเอ่อผลเนี่ย significant improvement นะครับของอาการแล้วก็การใช้ยาในคนไข้ที่เป็น allergic rhinitis แล้วก็ asthma นะครับ ส่วน adverse reaction เนี่ยอาจจะเกิดพวก local reaction ได้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณ oral mucosa นะครับ systemic reaction เนี่ยเกิดได้ครับ แต่ว่าน้อยกว่าการฉีดแบบ SCIT หรือว่า subcutaneous ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ข้อเสียอีกอันนึงก็คือว่าราคามันแพงครับ แล้วก็ allergen ที่มีเนี่ยมัน limit มีไม่กี่ตัวนะครับ ส่วน intranasal immunotherapy เนี่ยเขาบอกว่าก็มีการศึกษา randomized control trial นะครับในพวก dust mite กับ pollen เนี่ยพบว่าลดอาการได้ดีนะครับ แล้วก็ลดการใช้ยาด้วยนะครับ แต่ว่าข้อข้อเสียสำคัญครับที่ที่พบบ่อยเนี่ยที่ทำให้วิธีนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมก็คือว่าเออมันจะมี local reaction เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับ sublingual นะครับ เพราะนั้นเนี่ยวิธีนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วน intralymphatic immunotherapy ครับเขาบอกว่ามีการทดลองครับในการฉีด immunotherapy เนี่ยสามครั้งนะครับบริเวณ intralymphatic นะครับ อันนี้เขาอัลตราซาวนะครับบริเวณขาหนีบเพื่อหา lymph node นะครับแล้วก็ฉีดนะครับ มี effective เนี่ยเท่ากับการฉีด subcutaneous immunotherapy เนี่ยสามปีนะครับใน non control study นะครับ อาจจะต้องมีการศึกษาต่อไปว่ามันเป็นยังไงครับ ถ้าเป็นผลอย่างนี้จริงเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมาฉีดบ่อยๆนะครับ อีกอันหนึงก็คือเป็น epicutaneous immunotherapy นะครับ หรือว่าแผ่นแปะนะครับ เขาบอกว่ามีการทดลองมาแล้วครับ เขาบอกว่า primary outcome เนี่ยเอ่อแล้วก็ nasal provocation test เนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างกลุ่มแปะด้วยเอ่อ allergen หรือว่ากลุ่ม control นะครับ ที่สำคัญเนี่ยมี side effect นะครับ อาจจะเป็น experimental reaction บริเวณที่เราแปะนะครับ ส่วน oral immunotherapy แล้วก็ sublingual immunotherapy สำหรับ food hypersensitivity เนี่ยเขาบอกว่ามีการศึกษานะครับว่ามันจะเพิ่ม tolerance ต่อ oral food ใน food hypersensitivity นะครับ เช่น นม ไข่ peanut hazelnut หรือว่ากีวีนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีเขาเรียกว่า เอฟ ดี เอ ที่รับรองนะครับ แต่ว่ามีการทดลองบางการทดลองก็ยืนยันว่ามันได้ผลนะครับ ส่วน allergoid ครับ allergoid คืออะไร ก็คือว่าเอาตัว allergen extract เนี่ยไปดัดแปลงนะครับ เพื่อลด allergenicity นะครับ ขณะที่ preserve antigenicity ก็คือว่ากระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยรับทราบนะครับ ว่าตัวเนี้ยเป็นแอนติเจน แต่ว่าลักษณะการแพ้หรือการหรือว่าการที่ทำให้แพ้เนี่ยลดลงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ พบว่ามีการใช้ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของการทำ SCIT นะครับที่ใช้ในยุโรปนะครับ แต่ว่า เอฟ ดี เอ เนี่ยก็ยังไม่ได้ approve ในสหรัฐอเมริกานะครับ ต่อมานะครับเป็น adjuvant ครับ adjuvant เนี่ยก็คือว่าทำให้เพิ่ม effective ของ allergen immunotherapy นะครับ โดยพยายามจะเปลี่ยน immune เนี่ยไปจาก ที เอช ทู เป็น ที เอช วัน นะครับ ผ่านทาง toll-like receptor นะครับ ซึ่ง immunostimulatory oligonucleotide sequence ของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ที่มีการทดลองกันเยอะๆก็คือจะเป็น ซี พี จี motif นะครับ หรือ ซี พี จี แล้วก็ สาม deacylate monophospholipid A หรือว่า เอ็ม พี แอล นะครับ เขาพบว่ามันจะมี significant improvement นะครับ ของ allergic rhinitis symptom นะครับ แต่ว่า เอฟ ดี เอ ก็ยังไม่ approve นะครับ ก็จบแล้วครับ ก็คิดว่าเอ่อวิดีโอการสอนอันนี้ก็น่าจะให้ความรู้แก่ทุกๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรผิดไปนะครับ สามารถหลังไมค์มาบอกกันได้นะครับ อาจจะเป็นทาง YouTube ทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook หรือทางอีเมลก็ได้นะครับ อีเมลของผมก็คือ absolute นะครับ a b s o l u t e underscore a e a นะครับ at hotmail dot com ตัวเล็กหมดเลยนะครับ สามารถอีเมลมาได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรข้อมูลที่ผิดหรือว่ามีอะไรต้องแก้ไขสามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็รบกวนติดตามช่องทางนะครับใน YouTube ก็คือจะมีคลิปการผ่าตัดอยู่บ้าง แล้วก็อาจจะมีคลิปการสอนที่อัพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ใน YouTube สามารถ search เป็นนายแพทย์เอกภพพลยมมาได้เลยนะครับ มันก็จะมีคลิปแล้วก็ต่างๆโผล่ขึ้นมาหรือว่า search ใน Google ก็ได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้คิดว่าสื่อการสอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์แต่หลายๆคนนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือว่าพูดอะไรผิดไปหรือว่าเอ่อทำอะไรที่ไม่ดีหรือผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือตั้งใจที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับ immunotherapy จริงๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ